โอ๊ย <laughs> ร้องอื้ยจะเสียงดังไม่ใช่อะไรนะ เห็นของชอบนะคะ นี่ไง อยากกันนั้นเลยนะ แกะออกให้หมด ใบตอง เนี่ยค่ะ นี่คือข้าวต้มมัด จังหวัดชลบุรีนะคะ รสชาติ จะต้องหวานมัน แล้วก็แตะด้วยรสเค็มนะทุกคน แตะด้วยรสเค็มนะคะ ถึงจะเป็นรสชาติที่อร่อยนัวค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องมี ถั่วดำด้วยนะคะ ถั่วดำมีประโยชน์อะไร ถั่วดำมีโปรตีนนะคะ แคลเซียม แล้วก็ไฟเบอร์ค่ะ นี่เห็นไหม น่าทานไหมทุกคน เดี๋ยวกำไรลองชิมดูซิว่ารสชาติเป็นยังไง ข้างใน ข้างในก็ใส่กล้วยงอมนะคะ กล้วยน้ำว้างอมกำไรจะบอกให้นะว่าถั่วดำมีประโยชน์มากเลยนะทุกคน มันจะช่วยบำรุงกระดูกนะ โอ้ ถ้าพูดถึงประโยชน์ของถั่วดำนะ กำไรคิดว่า มีมากกว่า สี่สิบ ข้อ อ่า ต้องไปศึกษากันดูนะว่าถั่วดำอ่ะ นอกจากจะมีโปรตีน มีแคลเซียมนะคะ มีไฟเบอร์ที่ เอ่อ ช่วยบำรุงร่างกายเนี่ย มันมีประโยชน์อะไรอีกหลายอย่างเลยนะ ท่านไหนที่ทานถั่วดำรับรองว่าดีต่อสุขภาพแน่นอน